ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้ Ladda และก็ตะวันนะคะจะพา เที่ยววัดถ้ำแจงนะคะ วัดถ้ำแจงชะอำนะคะทุกคน ซึ่งเป็น แหล่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชะอำนะคะทุกคน ก็จะมีความสูงเป็น 31 เมตรนะคะสูงแล้วก็ยาว 227 เมตรนะคะทุกคน แล้วก็ลำตัวของท่านนี่จะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะคะ
ปู่น้อมจิตอธิษฐาน
เห็นไหมคะฝรั่งก็มีมาดูนะคะทุกคน
นะครับ ขอให้องค์ปู่นั้นทรงประทานพรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ ให้สำเร็จสมประสงค์นะครับเสร็จแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับ
พญานาคราชที่นี่นะคะ จะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะทุกคน
เออ ตรงนี้เห็นชัดกว่าจริงด้วย
สะดวกตรงไหนนะไปเป็นตามอัธยาศัยเลยนะสำหรับห้องน้ำห้องสุขานะครับ
เอาไปเดินเดินครับเดินก็ได้ไป เดินช้าๆนะครับอย่าทำอย่างนั้นไม่เอา ไปขึ้นไป เอาพูดสิทีเนี้ยอ่ะ วันนี้มาที่ไหนนะคะพ่อปู่พญานาคราชพ่อปู่พญานาคราชครับ บอกสิ โอ้เป็นที่สวยมากนะคะ ทุกคนสวยมากเลยครับ ตะวันบอกให้หน่อยเอา ตะวัน เป็นองค์ปู่ที่องค์ ใหญ่ที่สุดในไทยนะคะ ทุกคนซึ่งสีสันสวยงามมากนะคะ ดูลงสีได้สวยมากนะคะ ทุกคน พ่อปู่ บำรุงวัดค่ะ บำรุงวัดนะคะ ดูสวยมาก โอ้โห
ด้านบนศาลาการเปรียญใหญ่นะที่แรก
ตะวัน
ที่ด้านบนศาลาการเปรียญใหญ่นะก็จะมีพระนะครับสำเร็จนะครับเป็นพระแก้วมรกตจากนาคปรก
โอ้ตกแต่งสีสันได้สวยงามมากนะคะทุกคน
นะเพชรเจ็ดวันเจ็ดสีแล้วก็ยังมีลูกหินเล็กๆเลยนะ
ออกมานอกซุ้ม
เดินตรงเข้ามาด้านในขวามือเลยนะที่โต๊ะ
เดินกับย่าไหมล่ะ เอาย่าพาเดินมา เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนย่าถ่ายก่อน โอ้โห สวยมากค่ะทุกคน
แต่ย่าได้ไหม
เอาพูดให้หน่อยสวยป่ะ สวยป่ะ สวยเลยพูดให้ย่าก่อน
สวยมากเลยครับทุกคน
<laughs> พูดเบาๆครับ แล้วพญานาคพ่อปู่นาคราชเนาะพ่อปู่นาคราชเนาะ หางลูกนี่หางพ่อปู่อยู่นี่ตะวัน เอาอ๋อเขาเอาผ้าแดงมาผูกกัน เราไม่ผูกกันบ้างเหรอ เอาผ้าแดงมาผูกเนี่ย ผูกเพื่อเป็นสิริมงคล
ลอดช่องนะเขาให้ลอดช่องตะวันมาลอดช่องได้ไหม
อ๋อจ้ะ ลอดไปในพ่อปู่นะคะ เดินลอดไป
ที่หวัง
ลอดช่องที่
ให้สำเร็จสมประสงค์
3ลอดช่องที่ 4
แล้วก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าของปู่นะตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียม
ลอดช่องที่เท่าไหร่บ้างเนี่ย โอ้โห ตะวันสวย ดูตะวันมองนี่ มองข้างบนในกล้องนี่จะสวยนี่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  สวยไหมครับ พูดดิ
สวยครับ
มาเที่ยวได้นะครับ บอกมาเที่ยวสิลูก มาเที่ยวได้นะ อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ชะอำลูกบอกดิ
จ้าครับ
ตะวันจะวิ่งวิ่งอีกแล้ว ลูกหลานมีโชคมีลาภ
มีความสุขร่ำรวยทุกปี
เรียนเก่งๆครับ
เรียนเก่งๆครับ พญานาค
พ่อปู่สิลูกเรียกพ่อปู่ พ่อปู่บอกสิ พ่อปู่ให้ลูกหลานเรียนเก่งๆบอกสิลูก
พ่อปู่ชื่อพ่อปู่พญานาคราชคีรี มหามุนีศรีสุทโธนาคราชนะคะ สวยที่สุดนะคะทุกคนแล้วก็องค์ใหญ่ที่สุดในไทยนะคะ เกิดขึ้นโดยเจ้าอาวาสท่านนิมิตค่ะ ได้สร้างขึ้นโดยเจ้าอาวาสพระองค์ปัจจุบันท่านนิมิต แล้วก็ให้เห็นให้สร้างแบบนี้แบบนี้นะคะ ท่านก็เลยทำออกมาอย่างสวยเลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากค่ะ ดูค่ะ มีที่ให้ลอดท้องพญานาค เพื่อโชคลาภขอพรกันนะคะ ทุกคน 9 จุดนะคะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชะอำนะคะทุกคนสำหรับสายมูใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ สวยงามมาก น่าทึ่งน่าเลื่อมใสมากนะคะทุกคน เจ้าตะวันชอบเดินลอดท้องพญานาคนะคะทุกคน เห็นไหมคะ คนจะมาเป็นเรื่อยๆนะคะ มีคนแวะเยอะๆนะคะช่วงนี้ เห็นไหมคะ ตะวันชอบมาก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จะนำผ้าแดงซึ่งเขียนชื่อ แล้วก็มาขอพรมาผูกตามจุดที่ท่านกำหนดให้นะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้ค่ะ สีแดงเต็มไปหมดนะคะทุกคน เพื่อขอพรขอโชคขอลาภเป็นสัญลักษณ์นะคะ ความหวังและความพลังศรัทธาในสถานที่แห่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ แสดงความรักความเคารพความนับถือของพญานาคที่นี่ค่ะทุกคนใหญ่มาก
ที่หนึ่งมาจะถึงช่องที่เก้าที่อยู่ด้านหน้าสุดนะฮะ
เอามา วันนี้นะคะ พาตะวันมาไหว้พ่อปู่พญา
เรา
นาคราชนะคะ เห็นย่าป่ะนะมองเห็นย่าไหม
มีพระอาจารย์ด้วยนะคะ พระอาจารย์ให้พรด้วยนะคะ
ได้เลย
คนมาเที่ยวเยอะนะคะทุกคนผ้าแดงเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็ขึ้นไปผูกไว้ข้างบนกันนะคะ มีผ้าป่าด้วยนะคะทำบุญ วันนี้แดดร้อนนะคะทุกคนแดดร้อนมาก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น่านับถือนะคะทุกคนเหมาะกับการถ่ายรูปนะคะทุกคนสวยงามมาก ที่เห็นสีแดงๆนี่คือผ้าแดงที่เขาผูกกันนะคะ ผูกเพื่อขอโชคขอราบขอพรค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะพระพ่อปู่พญานาคราช
พญานาค
อืม อ่ะ
วันนี้มาเที่ยวพ่อปู่พญานาค ยังไงก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามได้แต่ไปดูครับ
ตะวันไม่เอาแล้วค่ะ ก็ยังไงขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็ใครจะขอพรก็ขอได้นะคะ ตะวันมานี่ มา ขอพรทำไงลูก ตะวันมา ขอพรนี่ ขอให้รักษา
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนนะคะ
ที่เดินทางมากับรถบัสนะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ